NPC S&E เราใส่ใจสุขภาพความปลอดภัยของทุกคน เราได้กำหนดมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ครอบคลุมทุกช่วงเวลาค่ะ ในระหว่างการฝึกอบรม วิทยากรและผู้ฝึกอบรมทุกคนจะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้งที่อยู่ในห้องอบรมค่ะ จัดที่นั่งเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร และทุกโต๊ะต้องมีฉากกั้นระหว่างที่นั่งค่ะ ภายในห้องฝึกอบรม จำกัดจำนวนไม่เกิน ยี่สิบห้า คนต่อห้อง บริการเจลแอลกอฮอล์ประจำทุกห้องฝึกอบรม เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดจุดสัมผัสร่วมและห้องน้ำทุกๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ มีการทำความสะอาดโต๊ะ เก้าอี้ และอุปกรณ์ภายในห้องฝึกอบรม หลังจากจบการอบรมทุกครั้งค่ะ เมื่อสิ้นสุดการอบรมของทุกวัน เจ้าหน้าที่จะทำการฆ่าเชื้อด้วยแสง ยู วี ทุกครั้งค่ะ ส่วนมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ก่อนเข้าฝึกอบรม วิทยากรทุกคนจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบ สอง เข็ม และผ่านการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนบรรยายทุกครั้ง โดยผลต้องเป็นลบไม่พบเชื้อ จึงจะสามารถทำการบรรยายได้ค่ะ ส่วนเจ้าหน้าที่และผู้ประสานงานทุกคนจะต้องได้รับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ทุกสัปดาห์เช่นเดียวกันค่ะ ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายทุกครั้งก่อนเข้าฝึกอบรม และจะต้องไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสค่ะ เปิดประตูหน้าต่างก่อน สามสิบ นาที ที่จะเปิดระบบปรับอากาศภายในห้องฝึกอบรม เช็ดโต๊ะ เก้าอี้ อุปกรณ์ในห้องฝึกอบรม ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทุกครั้งก่อนเริ่มจัดอบรมค่ะ ผู้เข้าอบรมส่งผลตรวจ เอ ที เค ก่อนอบรม หนึ่ง วันนะคะ และสามารถใช้ได้ทั้งแบบ Professional Use และ Home Use ค่ะ ขณะที่มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า สำหรับบริการรับส่งผู้โดยสาร พนักงานขับต้องตรวจโควิด สิบเก้า ทุกสัปดาห์ และสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่ปฏิบัติงานค่ะ จะเตรียมเจลแอลกอฮอล์ให้บริการกับผู้โดยสารทุกครั้ง ทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคก่อนให้บริการรับส่งผู้โดยสารค่ะ เปิดระบายอากาศภายในรถประมาณ สามสิบ นาที ทั้งก่อนและหลังจากให้บริการ ทั้งหมดนี้ NPC S&E ห่วงใยใส่ใจสร้างความมั่นใจเพื่อความปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ค่ะ